ชื่อป้าอำภาโอเอี่ยมสุวรรณค่ะ แล้วก็เคยอยู่สุพรรณมานะคะใครดูป้าอำภานะ
อืม
สนใจนะ ป้ามาเจอของดีนะเป็น
อืม
อาหารเสริม ป้ากินแล้วป้าดีเดี๋ยวป้าจะเอาไปให้
อืม เข้ามาที่
<laughs>
ZEN Network ได้ยังไง
ก็เข้ามาก็หนูกรแนะนำมาคนวัดนะแนะนำมา
อืม
ไปเจอเขาที่อะไรนะเชียร์เขาบอกปุ๊บทำไมมันมีใจทันทีเลยเขามีอะไรพวกปุ๋ยอะเพราะว่าที่บ้านมีสวนยาง100
อยาก
กว่า200 ไร่ใช่ไหม
อ๋ออ๋ออ๋อ
ก็บอกก่อนเดี๋ยวแม่ช่วยลูก
อืม
แต่พอมาถึงแล้วมาเจออาหารเสริมเนี่ยมันประทับใจมากกว่า
อืมอืมอืม
แล้วมาเจอท่านประธานท่านรองประธานแล้วก็เหมือนเป็นสายบุญนะ
อืม
แต่ใครว่าบุญไม่มีจริงนะ
อืม
เอาทุกวันเนี่ยป้าอำภาเปลี่ยนเป็นยังไงเนี่ยพวกที่สุพรรณรู้หมดนะจ๊ะ
อืม
แบบว่าเราเป็นคนตรงเป็นคนบุญไม่เคยโกงใครไม่เคยพูดคำไม่จริงนี่จะไม่พูด
อืม อืมอืม อืมอืม
ใคร พี่น้องที่ฟังกันอยู่นะชาว สุพรรณก็ดีระยองก็ดี
อืม
จันทบุรีก็ดีที่รู้จักกับป้าอำภานะเดี๋ยวป้าจะไป อะไรนะในไร่อะ จะเอาพวก
ไปทดลองไปทดสอบไปทดลอง
จะ ไปทดสอบในไร่ให้
ไปสาธิต